ท่านวันนี้นะคะเราก็ได้มารวมกันนะคะอยู่ที่ center ของ คลองสามวานะคะ เปิดศักราชใหม่ของปี 2556 นะคะ เป็นฤกษ์ดีเลยค่ะ วันนี้เราได้ อดีตผู้ป่วยนะคะ ที่ได้รับประทานคอนโทรลมาแล้วนะคะ ให้เกียรติมาเยี่ยมศูนย์เราตอนต้นปีเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเพนสวัสดีค่ะนะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณม้วยนะคะ ที่เราเคยเห็นหน้าค่าตากันนะคะ ชื่อจริงของคุณม้วยนะคะ คือคุณสารินีสถาปนพงษ์เจริญนะคะ ท่านเป็นอดีตผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคเชื้อราในสมองนะคะ แล้วก็คุณเพนนะคะ คือคุณวันเพ็ญกุลบุตรค่ะ ก็อดีตผู้ป่วยมะเร็งนะคะที่กระดูกหลังนะคะ เดี๋ยวเราทักทายเธอนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะคุณเพน ค่ะสวัสดีค่ะคุณม้วย เป็นอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวเอาคุณม้วยก่อนนะคะนะว่าตอนที่เริ่มเป็นนี่เล่ากันนิดๆประวัติย่อๆว่าเป็นอย่างไรคะตอนที่เป็น
ก็มีเวียนหัวแล้วก็อาเจียน
ค่ะ
กินอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ จากตอนแรกที่เรามีคือเรื่องของไปลุยน้ำมานะคะ แล้วก็เป็นภูมิแพ้อยู่ก่อนนะคะ แล้วก็ติดเชื้อราขึ้นสมองเลยนะคะ ตอนรักษาทางการแพทย์นานเท่าไหร่คะ
เดือนก็6 วันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะพบคอนโทรลมีอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็มีเวียนหัวเหม็น
อือฮึ
เหม็นอาหารทุกอย่าง
ค่ะ
กินอะไรไม่ได้เลยแล้วก็อ้วก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยมีแรง
อาเจียนอยู่นานเท่าไหร่คะ
ก็นานอะ
ค่ะ แล้วก็ใครเป็นคนแนะนำให้รับประทานคอนโทรลคะ
พี่เขยค่ะ
ค่ะ
พี่เขยเป็นคนเอามาให้
ค่ะ
กิน
อ่าฮะ แล้วก็หลังจากรับประทานคอนโทรลไป ครั้งแรกที่รู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลง
ก็ประมาณ3 วันค่ะก็เริ่มแบบได้กินข้าวกินอะไรเริ่มจะไม่เหม็นเริ่มกินอะไรได้ แล้วก็เริ่มมีแรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วก็รับประทานต่อเนื่องมาจนคิดว่ารู้สึกดีอ่ะ เมื่อไหร่คะ
ประมาณเดือนได้ค่ะเดือนหนึ่งคือทำอะไรได้ไหวคือปกติคือซักผ้ารีดผ้าทำอะไรได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ถูบงถูบ้านเรียกว่าแม่ไม่ต้องทำอะไรให้เลย
ค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นมาที่ว่าได้กลับเข้าไปทำงานแล้ว
ก็ลางานอยู่บ้านอีก2 เดือนแล้วก็กลับมาทำงาน
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้สุขภาพ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากใครเป็นแฟนรายการเรานะคะ นี่คือครั้งที่ 3 ที่ได้มาสัมภาษณ์กันแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นภาพเก่าๆนะคะ ว่าความเปลี่ยนแปลงของเธอชัดเจนมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคุณเพนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ก่อนที่จะรับประทานคอนโทรล
ที่ไปตรวจหมอเขาบอกว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์
ค่ะ
แล้วก็มะเร็งกระจายไป เนื้อมันไปทับเส้นกระดูกสันหลังแล้วพี่ไปผ่า ไทรอยด์ผ่าหลังแล้วก็ไปผ่าไทรอยด์
ผ่าหลังก่อนแล้วก็ผ่าไทรอยด์
ค่ะ แล้วทีนี้หมอเขาบอกว่าอาจจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะเพราะว่าอาจจะเป็นอัมพฤกษ์เพราะว่าพอผ่าหลังนี่มันอันตรายหมอบอกว่ามันไปโดนเส้นอะไรนิดนึงมันก็จะทำให้เราเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ เขาก็บอกว่าก็ทำใจ แต่ผ่ามาใหม่ๆก็เดินได้ แล้วพอไปกลืนแร่ครั้งสุดท้ายแล้วก็เดินไม่ได้ ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังนิดนึงเพราะเอิญตัวเองก็เป็นไทรอยด์เหมือนกัน จะต้องกลืนแร่ใช่ไหมคะที่เพื่อระงับเรื่องไทรอยด์นะคะ
กลืนแร่ค่ะ กลืนแร่5 ครั้งแล้วก็เดินไม่ได้ จากขามันไม่มีแรงอะ แล้วมันก็บังคับ บังคับ เบาหนักอะบังคับไม่ได้ พอปวดหนักปวดเบาเขาคือก็จะไหลเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ เป็นอยู่นานไหมคะ
เป็นปีค่ะ
เป็นปี แล้วทราบว่าคุณบิ๊ก
ครับ
นะใช่คุณบิ๊กเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามาเจอกันได้ยังไง
มีทีมงานนะครับคือคุณออสนะครับแนะนำให้พี่เพนได้รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ Control
ค่ะ
นะครับครั้งแรกพี่เพนก็ไม่เชื่อนะไม่อยากมา
อืม
ให้เอามากินเฉยๆว่างั้นนะ
อืม
เอาเงินให้คุณออสมาคุณออสก็ไม่ยอม
อืม
นะครับก็ต้องรับมาที่นี่ที่คลองสามวา
เนอะวันนั้นนุชก็ได้พบด้วยคุณเพนนะคะ
นะครับ ครับ นะครับก็ถือว่าคุณเพนโชคดีนะครับก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนาะพี่เนาะถึงปีแล้วยังครับปีกว่าแล้วเนาะนะครับก็ปัจจุบันนี้สุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีกว่า ค่ะ ดีค่ะ แล้วเดินได้ไกลขึ้นเดินจากบ้านจากท้ายซอยถึงปากซอยค่ะ
จาก
ครับเมื่อปีที่แล้วยังใช้กันก้าวขาใช่ไหม
ค่ะใช่
เดี๋ยวนี้เดินเหินคล่องเลย
คล่องค่ะ
นะคะ
ทุกอย่างเปลี่ยนไปแบบแต่ไม่เต็มร้อยแต่ก็เกือบเกือบนะคะ
ค่ะ
คิดว่าไม่นานเดี๋ยวก็เต็มร้อย
ครับ
ก็เป็นเคสตัวอย่าง2เคสนะคะที่เรา
ครับผม
มีความภูมิใจนะคะคือไม่ได้ภูมิใจว่า เราได้อะไรมามากมายถึงว่าเราเห็นเขาสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างที่คุณบิ๊กบอกว่าโชคดีแต่จริงๆเนี่ยนุชมองว่ามันเป็นปาฏิหาริย์เป็นปาฏิหาริย์ที่เขาเลือกที่จะสร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวของเขาเองคุณสองคนคือปาฏิหาริย์ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคอนโทรลขอบคุณดรพงศักดิ์ค่ะ